เป้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองจุดเก้า ฉะนั้นช่วงทำราคาเนี่ยอาจจะวิ่งไปถึงโซน นั้น นะที่ สองจุดเก้า นะ ทีนี้มาดูใน เอ็ม สิบห้า เนี่ย ตอนนี้ เอ็ม สิบห้า ก็ยังคงเป็น up trend อยู่ เลยใช้เส้น up trend line เส้นเนี้ย เส้น up trend line เส้นนี้นะเป็นเส้นประคอง ประคองแนวรับ ประคองแนวรับ ที่ราคาจะกลับตัวขึ้น ไปหาแนวฟิโบนัชชีที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโซน สองจุดเก้า ฉะนั้น ถ้าพรุ่งนี้ราคาเนี่ยไม่หลุดแนว สองห้าศูนย์ เนี่ย ให้เรา buy ที่ สองหกศูนย์ นะโซน สองหกศูนย์ นะ แล้วรอราคาเล่นขึ้นไปอีกรอบหนึ่งไปขายบริเวณ สองจุดเก้า หรือ สองจุดแปด ในระยะสั้นนะ